สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้พฤหัสบดีแล้วนะครับ ที่ เก้า มกราคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเดือนปีถูกต้องนะ <laughs> กลัวกลัวยังหลง หกเจ็ด อยู่นะวันนั้นปีแรกวันแรกเอ่อวันแรกของปี หกแปด ก็ หกเจ็ด เลย <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่ทักทายกันมานะครับ ก็ อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับ เมื่อวานนี้สปอนเซอร์หลักได้คุยกัน แล้วก็ ฝากขอบคุณพี่น้องมาด้วยนะครับ ในการกดเข้าชม นะเขาบอกว่าตอนที่คุยกันประมาณสัก สิบเอ็ดโมงหรือว่าเที่ยงเนี่ยก็บอกว่ายอดของการกดเข้าชมเนี่ยมากขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขอบคุณพี่น้องจริงครับที่ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กับสปอนเซอร์หลักของTeeHuay <laughs> นะเพราะอะไร คือพี่น้องกันก็ต้องช่วยเหลือกันแหละ ถ้าใครสะดวกนะใครสะดวกที่จะ เช่าวัตถุนะครับ วัตถุมงคลอะไรพวกนี้นะ ก็ เข้าไปดูได้ครับวีระอัลมูเลตสิบสี่นะครับในแอปม่วงนะ L L แอปม่วง ผมจะปักไว้ในช่องเพิ่มเติม อันนี้เป็นหน้าปกใช่ไหมถ้าเป็นหน้าปกแล้วข้างล่างจะเป็นเพิ่มเติมกดไปเลยครับ จะมีลิงก์อยู่วัตถุมงคล ดีๆ ทั้งนั้นเลยครับ ทั้งเหรียญที่ท่านจะนำไปบูชานะครับ ไปมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงทั้งพระตะกรุดนะพวกนี้ที่เป็น ตามความเชื่อนะครับ ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละท่านนะครับ แล้วก็ร้านนี้ได้รับคะแนนจากแอปนี้เยอะมากๆ รวมทั้งคะแนนรีวิวด้วยนะครับ เพราะนั้นก็มั่นคงได้มั่นใจได้เลย อยากได้ของแท้แค่คลิกนี่โหชอบสโลแกนของพี่เขาจริงๆนะครับ ก็ฝากด้วยวันที่พวกเราช่วงนี้ก็ต้องใช้หน่อยนะ ใช้ใช้สายมูเขาช่วยเราหน่อย เพื่ออะไรเพื่อให้จิตใจของเรามั่นคงนะครับ อย่าอ่อนไหวนะ อย่าอ่อนไหวตามกับกระแสนะครับ จะอยู่กับกระแสหรือจะอยู่กับข้อมูลที่จะเป็นจริง อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับพวกเราแล้วล่ะนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์หลักของช่องTeeHuayนะวีระอบูเลตสิบสี่ครับ เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับอ่าเข้าไปอาจจะไปทักทายพูดคุยกับพี่เขายินดีเลยนะครับ ถือว่า เป็นการสนับสนุนพี่น้องด้วยกันนะครับ พี่น้องท่านนี้ก็เป็น เอฟ ซี Arsenal ของเราตัวยงเลย เพราะนั้นก็ช่วยกันแหละนะในสภาพยามนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่ถูกแล้วถูกอกถูกใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ต่างๆเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมได้เลยครับ อย่าลืมครับ อยากได้ของแท้แค่คลิกนะครับอมูเลตสิบสี่ จัดเข้าไปเลยนะครับกราบขอบพระคุณด้วยที่เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับTeeHuayนะครับ รวมถึงหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayด้วย <laughs> อย่าลืมอย่าลืม สามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยครับ หนึ่งร้อยกรัม และถ้าเบิดสั่งสามกล่องขึ้นไปคิดเพียงแค่กล่องละสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผมฝากไว้ในอ้อมใจด้วยเลยทั้งสองอย่างเลยนะครับ แล้วถามว่าทำไมพี่TeeHuayอารมณ์ดีจังเลยนะบอลแพ้ คือผม ผมไม่ตามกระแสนึกออกป่ะ ผมไม่ตามกระแสผมจะตามกับข้อมูล ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เป็นจริงข้อมูลที่เราได้รับมา โดยที่ไม่ใช้อารมณ์เป็นเครื่องตัดสิน นะครับเมื่อวานพี่น้องคุณนัทนะก็ท่านที่เป็นคอยเตือนสติผมตลอดเวลาเขาบอกโหเมื่อวานนี้ชอบพี่ที่หวยจัดแบบอารมณ์นี้มากคือไม่ใส่ใจกับพวก เขาบอกว่าอะไรอย่าให้น้ำลายอย่าให้เขาเขียนเน่าๆมาทำร้ายจิตใจเรา <laughs> ก็สวมบทบาทเป็นธานอสไปนี่หลายเม้นต์เมื่อวานเข้ามาในช่องครับก็ อาจจะดูแบบ ค่อนข้างแซะทีมแต่ว่าถ้าเผื่อแซะอยู่ในอารมณ์ที่ปกติอะไรผมยับได้มีฮะมีเข้ามาแต่ถ้าประเภทที่แบบไอ้นู่นไอ้นี่มีสรรพนามที่ผมผมทานอสเลยนี่ <laughs> ร้ายนะที่หวยเนี่ยผมทานอสออกทันทีนะครับอันนั้นก็ เราต้องอยู่กับ อยู่กับข้อมูลที่ถูกต้องอย่างเมื่อวานนี้เรื่องที่โดนมากที่สุดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเรื่องของอ่า ผลงานของแต่ละคนนะเมื่อวานนี้ที่โดนเรื่องมากที่สุดแล้วเอามาเล่นโดยเฉพาะเพจใหญ่ๆเอามาเล่นคือเรื่องของลูกฟุตบอล โอ้โหแต่ประทานโทษนะ ผมดูคลิป ผมดูตั้งแต่ต้น อ่าคลิปที่นักข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลหลายเพจบอกเอาไปแล้วหลายเพจก็เอาแค่ข้อความสั้นๆที่พี่ต้าสัมภาษณ์อ่ะ บอกเฮ้ยแก้ตัวว่ะนะแก้ตัวเอาลูกบอลเนี่ยมาเป็นข้ออ้างแล้ว จริงๆไม่ใช่เลยพี่ต้าเขาบอกว่าเขาจะต้องปรับตัว บอลใหม่ก็บอลใหม่นะนักเตะของเขาต้องปรับตัวให้ได้ ไม่มีข้อความไหนที่แบบไปโทษลูกฟุตบอลเพราะนั้นตรงนี้แหละครับ พวกเราเสพ เสพแบบมีสติไหมเสพไปตามกระแสหรือเสพไปตามข้อมูลที่ถูกต้องอันนี้พวกท่านต้องเลือกนะ เพจบางเพจกะโหลกกะลาอันนี้ยอมรับเมื่อวานได้ได้คุยกับอ่ากับแอดมินออยของเพจ เอ ที เอฟ ที่ที่เป็นพันธมิตรกันอยู่เนี่ยก็พูดคุยวิเคราะห์บอกเพจบางเพจไม่ รับไม่ได้จริงๆนะเพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตบอกวันนี้นะครับวันที่สิบสอง วันที่สิบสองวันอาทิตย์เนี่ยที่ผมจะไปกับเพจเพจหนึ่งที่บางนาผมขอยกเลิกนะครับผมไม่ไป นะผมไม่ไปแล้วที่ที่ที่บางนาอันนี้เป็นการ ขออนุญาตเป็นการบอยคอตและการแสดงออกทางตัวตนแล้วผมไม่ไปเพจนั้นแล้วเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเขาโพสต์อะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยเพียงแค่เรียกยอดไลค์เท่านั้นไม่ได้คำนึงถึงข้อมูลที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันที่สิบสองนี้ผมยกเลิกนะครับที่จะไปบางนาแต่ผมจะไปเดอะพิลล่า <laughs> เออผมจะไปพิลล่าเป็นรถไฟฟ้านะบางนายกเลิกครับผมไปเดอะพิลล่าแทนนะเพราะพิลล่าก็มี Arsenal จัดด้วย อยู่กับ ความถูกต้องครับอยู่กับ ความจริงใจผมรู้สึกว่าผมจะ happy มากกว่าแล้วผมขอบคุณพี่น้องโดยเฉพาะแอดมินออยนะที่ช่วยโปรโมทด้วยช่วยโปรโมทช่องเข้าไปใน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 เพจของแอดมินออยด้วยแอดมินออยเป็นคนไม่ค่อยเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับแต่ข้อมูลอย่างนี้เลยและที่สำคัญอะไรไหมข้อมูลแน่นแล้วชอบแชร์ชอบแบ่งปันบอกเลยพี่ต้นพี่ที่หวย ข้อมูลผมเนี่ย เอาไปเผยแพร่ไปแชร์ให้พี่น้องได้เลยโอ้โหมันต้องอย่างนี้กันครับไม่รู้จะกักไว้เพื่ออะไรถูกป่ะ <laughs> ไม่รู้จะกักไว้เพื่ออะไรก็ต้องเอาข้อมูลที่ถูกต้องแหละมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ได้รับทราบถึงข้อเท็จจริงว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับมาดูถึงเรื่องของเมื่อวานนี้ เป็นการจัดตัว สำหรับผมนะ การจัดตัวผู้เล่นเนี่ย มันจะมีคำว่า full team สำหรับตัวผมนะ คำว่า full team full team คืออะไร full team คือนักเตะที่ลงไปแต่ละแต่ละคนที่ลงไปเล่นเนี่ย ตำแหน่งจะเป็นตำแหน่งของเขา เช่นแบ็คขวาแบ็คขวาเลยอ่าแบ็คซ้ายซ้ายเลยเซนเตอร์ ก็เป็นเซนเตอร์เลยไม่ได้เอาแบ็คขวามาเป็นเซนเตอร์อะไรประมาณเนี้ยไม่เอามิดฟิลด์ลงมาเล่นเป็นแบ็คขวา อันนี้ไม่ใช่ full team นะมิดฟิลด์ตัวรุกทางขวาก็ต้องทางขวาทางซ้ายคือตัวจริงเสียงจริงอ่ะ นะ full team และสำคัญคือสภาพความฟิตต้องเปรี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาวันนั้นจำได้ไหมที่พูดถึงพวก winning พวกอะไรเนี่ยจะมี superb superb นะมีอ่า very good มี good นะมี low และแย่สุดคือ very low ประเภทหลอดเทาแดงแล้วก็บาดเจ็บ นั่นแหละ คำว่า full team ทุกอย่างมันต้องเขียวหมด หลอดเขียวเลยนักเตะนี่มีความยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมลงสนามร่างกายสมบูรณ์พูนสุข กินได้นอนได้ไม่ใช่อัตยาแล้วก็นอนจับไข้ นะสำหรับผม full team คือแบบนั้นแต่เมื่อคืนนี้ที่เราส่งลง รับมือกับนิวคาสเซิล ผมขอใช้คำว่า good team นะครับ good team คือทีมที่โอเคในแต่ละตำแหน่งบางตำแหน่ง และสภาพของเราไม่ดีเลยผมยังไม่อยากจะใช้คำว่า bad team นะผมขอใช้คำว่า good team แล้วกันถ้า full team อีกอย่างนะเมื่อกี้อธิบายแล้วแต่เมื่อคืนนี้ส่งไปคือ good team นะครับลงไปในสภาพที่ดีและพร้อมที่สุดณชั่วโมงนั้นของพี่ต้า ถูกป่ะ ลองมองดูในซุ้มนั่งสำรอง ลองมองดูในตำแหน่งที่จะทดแทนคุณคิดว่า ควรจะเอาใครลงเล่นแทนตำแหน่งใครในบางคน ซึ่งตอนนี้มันไม่มี แล้วก็เห็นไหมนิวคาสเซิลจัดเต็มมาเลย จัดเต็มมาเลยอ่ะแล้วถ้าเผื่อเมื่อวานนี้เราแบบโอ้โหชุดผสมอะเมื่อวานจะเละกว่านี้อีก นะนี่ สองศูนย์ ยังพอมีโอกาสนะครับเมื่อกลับกันมาดูเมื่อตะกี้นี้ลิเวอร์พูลลงกับสเปอร์ ลิเวอร์พูลก็จัดเกือบเต็มเหมือนกันนะ จัดเกือบเต็มเหมือนกันครับมีทางซ้ายทางขวาเนี่ยที่เขาเขาอ่าเปลี่ยนหน่อยนะทางซ้ายทางขวาเนี่ยแบ็คขวาเนี่ยเขาใช้เคอร์ซิสอ่าเขาใช้ตัวคอนอนแบดลี่ลงมาลงมาแทนอ่าตัวของแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับแล้วก็ใช้ตัวของอ่าชิมิคาสอ่าลงมาแทนอ่าตัวเทรนต์ถูกไหมส่วนคู่เซนเตอร์เขาวาจินฟันไดแล้วก็คอนซ่าคอนซ่าเจ็บแล้วนะครับเมื่อคืนนี้คอนซ่าเจ็บแล้วนะกลางเห็นไหมเขาใช้กราเฟนแบกกับแม็กอลิสเตอร์โอ้ตัวจริงลงเลยอ่ะนะครับคักโป้ นะอ่าเกอร์ซิสโจนแล้วก็โมซาร่าแล้วก็หน้าเป้าเป็นเดียโกโชต้าเห็นไหมครับเขาเอาชุดใหญ่ลงเลย เพราะอะไรเขาก็ต้องเน้นถ้วยนี้เหมือนกันเพราะอะไรโอ้โหกูมาถึงรอบรองแล้วอะใช่ไหมมันอีกสองก้าวมันก็จะเข้ารอบชิงเข้าไปเวมบลีย์แล้วมันก็ต้องเอาหน่อย โดยในรายของสเปอร์เมื่อวานก็ค่อนข้างจะเต็มทีมเหมือนกันนะนะมีดากูซินมีเปโดนะครับอ่านะแล้วก็มีใครกัน มีซอนเฮืองมินอ่าโซลังกี้คูลอฟสกี้โอ้โหมากันเต็มเลยเบซูมาเบนเทนเคอร์ครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมเขาก็จัดทีมที่แบบเต็มๆเหมือนกันแล้วก็ลิเวอร์พูลก็พลาดไปนะแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ถามว่าแฟนๆลิเวอร์พูล ผิดหวัง ยอมรับไปยังยัง เชื่อไหมเขาก็ต้องเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวไปแอนฟิลด์กลับไปเดี๋ยวไปทุบไก่ถูกป่ะพี่น้องพี่น้องผงแดงพี่น้องคิดอย่างนี้ถูกป่ะไม่ได้ยอมแพ้เลยโอ้โหแพ้หนึ่งศูนย์แล้วเว้ยกลับไปกูไม่เอาละไม่ไม่ต้องเชียร์ละบรู้ผลละเฮ้ยไม่ใช่อ่ะผมว่าแฟนๆลิเวอร์พูลตอนนี้บอกโถแพ้แค่หนึ่งศูนย์เดี๋ยวกลับไปแอนฟิลด์ทุบทุบถูกไหมถูกไหมเอ๊เข้ามาเข้ามาคุยหน่อย เหมือนกันเมื่อวานนี้ ในขณะที่เราแพ้ในบ้าน สองศูนย์ นะครับเราแพ้ในบ้าน สองศูนย์ ก็จะมีหลายท่านที่แบบทำนายผลล่วงหน้าไปแล้ว <laughs> ทำนายผลล่วงหน้าไปแล้วว่านิวคาสเซิลเข้าชิงนะครับอันนี้ไม่ผิดได้เลยนะเพียงแต่ว่า ถ้าวันนั้นแมตช์ที่สอง ถ้าเราพลิกเข้ารอบชิงได้ ฟังดีๆนะ ถ้าวันนั้นแมตช์ที่สองเราพลิกเข้ารอบชิงได้อย่าแอบมาดีใจนะ <laughs> อย่าแอบมาดีใจนะไอ้พวกที่ทำนายผลไว้ก่อนแล้ว <laughs> อย่านะอย่านะมันมีอะไรเกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลนะเชื่อผมไหมเล่านะยิ่งถ้าเผื่อสมมุติว่าไปเล่นเจมส์เซนต์เจมส์ปาร์คนะแล้วถ้าเขาบุกมาแบบปูปูเดินหน้าบุกนะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะนะเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับอ่ะมาดูทั้งสิบเอ็ดคน ผลงานที่อ่าเมื่อคืนนี้หน่อยว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ อ่าฉันใช้คำว่าอะไรดีอะ ผลงาน ของแต่ละคนที่ลงสนามไปเนี่ย สร้างความประทับใจให้มากแค่ไหนนะครับอ้าวในรายของพี่ดาวิดลายาเมื่อวานดาวิดลายาเสียสองประตู แต่เป็นสองประตูที่โอ้โห ลูกแรกนี้โดนระยะไม่ถึงห้าหลาเนาะ ไม่ถึงห้าหลาโดนแสกหน้ายิงชนขาหนักเข้าไปเลยอ่ะ จนปัญญา ไม่ว่ากันลูกสองก็เซฟลูกยิงของอีซักจังหวะแรก ปัดแล้ว ถือว่าทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะครับ โดนยิงแบบจ่อด้วยเขาหาเขาหาจังหวะยิงได้ดี เราเซฟได้แล้ว แต่บอลมันไปเข้าทางของไอ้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 น้องอะไรวะชื่ออะไรวะนั่นแหละ ยิงเข้าไป นอกนั้นถือว่าช่วยมาบิ้วเกมทำเกมได้ดีนะความที่เสียประตูไปผมไม่ติดใจผมพูดอย่างนี้เลยผมไม่ติดใจสำหรับฟอร์มของดาวิดลายานะครับในรายของยูเลียนทิมเบอร์เมื่อวานนี้อาจจะมีรั่วบ้าง นะถูกโต้กลับไปในพื้นที่ของตัวเองหลายครั้งนะครับแล้วก็การเติมเกมรุกเมื่อวานนี้ ไปได้ค่อนข้างดีสำหรับตัวผมนะผมว่าเมื่อวานนี้น้องไอ้เจ้ายูเลียนมนุษย์ม้าเนี่ย พยายามเติมเกมได้ดีแล้วก็มีโอกาสโหม่งสองหนนะแหมมันกดไม่กดไม่ไม่ตรงกรอบอ่ะ ลูกคอร์เนอร์ของเราเมื่อวานนี้เกือบนะเกือบแล้วเกือบอีกเกือบแล้วเก็บอีกเมื่อวานเรดาร์ไม่ทำงานนะก็เลยทำให้แบบแหมเสียดายนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเกมรับเมื่อวานนี้ก็ถูกกระชากลากเลื้อยไปพอสมควรนะเออโดยเฉพาะการโจมตีทางซ้ายของเขาก็คือทางขวาในพื้นที่ของยูเลียนทิมเบอร์ก็นั่นแหละมันก็ถึงเวลามันก็ต้องต้องบุกเอาคืนน่ะนะแต่ว่าพอทำไม่ได้เสียบอลได้ก็ต้องโต้กลับก็ต้องวิ่ง ไล่กับมาน้ำบานเลย <laughs> ถูกป่ะนะส่วนในรายของ กาเบรียลมาร์กาเยสกับซาลิบาเมื่อวานนี้ผมว่าทั้งสองคนผิดฟอร์มหน่อยนะครับ นะอาจจะ อืมมีโอกาสขึ้นไปเติมเกมรุกนะครับมีโอกาสโหม่งนะทั้งซาลิบามีโอกาสยิงแล้วก็ในรายของตัว มากันเยสก็มีโอกาสโหม่งแต่ว่ามันกดไม่ลงนี่แหละผมถึงบอกเมื่อวานนี้เรดาร์มันไม่ทำงานไงพอเรดาร์ไม่ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยไม่เข้าที่เข้าทางนะเออเออไอ้แอนโทนีกอร์ดอนเออที่ยิงลูกที่สองเราอะแต่ว่า แล้วก็เมื่อวานนี้ทั้งสองคนมีปัญหาในการรับมืออีซัก เพราะว่าอะไรเหมือนกับเมื่อวานกองกลางเราเอาไม่อยู่ลูกทะลุทะลวงมาทั้งวิลล็อกทั้งโจลิงตันไล่ไล่บอลทีโอ้โหพวกเราน้ำบานกันเลยอะนะแล้วก็สองคนรับมือกับอีซักไม่ค่อยได้และอีซักก็ต้องชมอ่ะแม่ง world class จริง จังหวะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่กลัวเลยอ่ะสำหรับอีซักอ่ะนะครับก็ถือว่าอาจจะฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึงครับไมลุยสเกลลี่เมื่อวานเจ้าน้องที่ลงมาเซอร์ไพรส์นิดหน่อยแทนคาราฟิโอลี่นะครับผมว่าผมว่าพี่ต้าคงจะเก็บคาราฟิโอลี่ไว้เจอกับแมนยูแหละนะ ไมลุยสเกลลี่เมื่อวานนี้ถือว่า ดีเกินตัว นะครับนับวันยิ่งพัฒนาขออนุญาตจิบน้ำร้อนนิดนึง ไอ้น้องสเกลลี่เนี่ยตอนนี้ดีเกินตัว ความมั่นใจนะครับการ มั่นใจแต่ว่ามันก็ต้องอย่ามั่นใจตัวเองมากไปโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เรากำลังเป็นฝ่ายรับ เคลียร์ได้เคลียร์ก่อนนะน้อง <laughs> อย่าเพิ่งไปล็อกเยอะนะแต่ก็มีหลายจังหวะที่พยายามทำแล้วมันก็สวยนะทำผ่านมันก็โอเคแหละแต่เมื่อทำไม่ผ่านติดและโดนสวนกลับในบริเวณอันตรายมันก็เสียวอยู่นะการเข้ามาพื้นที่เล่นเป็น back invert เมื่อวานทำหน้าที่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าโอเคเมื่อวานพี่หมึกโทมัสปาเตได้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์โฮลดิ้งฟุตบอลแต่เอาไม่อยู่ นะเอาไม่อยู่จริงๆเพราะว่าเขาเจอทั้งโจลิงตันเจอไอ้โตนาลี่แล้วก็วินล็อกเมื่อวานเนี้ยเหมือนกับลุม นะลุมเลยไหนจะมีจาคอบเมอร์ฟี่ไอ้กอร์ดอนนี่โอ้โหพี่หมึกเมื่อวานเลยเหนื่อยครับเมื่อวานเห็นสภาพเลยพี่หมึกกูเหนื่อยมาก อ่าอ่าแล้วก็ต้องสุดท้ายก็ต้องส่งพี่จอมานะอาการล้ามันมีอ่ะนะครับแล้วก็อาจจะเป็นแมตช์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึงสำหรับพี่หมึกโทมัสปาเต้ไม่เป็นไรก็ คือเราใช้งานติดๆแต่พี่น้องนึกออกป่ะเราใช้งานติดๆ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 มันก็เลยบางทีก็เล่นไม่ขึ้นเหมือนกันครับ อีกคนหนึ่งที่เล่นไม่ขึ้นเลยมาร์ตินเออร์เดนการ์ด หลังจากที่หายเจ็บข้อเท้ากลับมาเราใช้งานเขาหนักมากเลยนะครับ พี่ต้าก็ยอมรับว่าใช้งานกัปตันหนักมากแต่มันเป็นความจำเป็นที่จะต้องใช้งานอ่ะเพราะเห็นไหมเราเจอแมตช์แต่ละแมตช์เห็นป่ะ มันมีมันมีมันมีความหมายมันมีนัยยะสำคัญทั้งนั้นเลยแต่ละแมตช์ นะก็เลยจำเป็นต้องใช้งานแล้วเมื่อวานนี้เป็นอีกแบบหนึ่งที่เห็นกัปตัน ไม่ได้คลายพิษสงอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับก็ดูเหนื่อยล้าเหมือนกันนะไม่รู้จะหาจังหวะไหนพักอ่ะนี่เดี๋ยวพักไม่กี่วันเดี๋ยวก็ต้องเตะกับแมนยูอยู่แล้วก็ต้อง ส่งกำลังใจเชียร์แล้วต้องให้ทีมสตาฟอ่ะช่วยประคบประหงม สร้างความสดชื่นให้นักเตะกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับพี่ข้าวดิแคนไลซ์เมื่อวานก็พยายามเต็มที่นะครึ่งแรกอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายแต่ครึ่งหลังนี่พยายามเติมเกมหลายทีนะครับก็เป็นคนที่ ถือว่าอะไรดีฟอร์มค่อนข้างมาตรฐานนะฟอร์มค่อนข้างมาตรฐานเขาทำหน้าที่ในส่วนของเขาได้ค่อนข้างโอเคเดี๋ยวสำหรับพี่ข้าวเดคแคนไลซ์นะครับเดคแคนไลซ์นะมากลายเป็นมาตีลี่ครับแหมลูกนั้นถ้ายิงแล้วเข้าหลายคนก็บอกถ้ายิงแล้วเข้า มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยมันจะเปลี่ยนโฉมการแข่งขันจะเปลี่ยนโฉมหน้าอีก มากมายนะเพียงแต่ว่าลูกนั้นมันยิงหนาไปนิดนึง หนาไปนิดมันก็เลยปิ้งเสาออกไปโอ้แต่ลูกนั้นเข้าถือว่าสวยมากครับเพราะจังหวะสามจังหวะอ่ามาตินเดกาทอสซาแล้วก็มาตี้อืมนะแต่พอมันไม่เข้าในวันที่เรดาร์ไม่ทำงานเพราะนั้นเราก็ต้องยอมรับไปนะแบบมาตี้ก็ต้องพัฒนาต่อแต่เมื่อวานก็ถือว่าวิ่งสู้ฟัด ตามสภาพเท่าที่เห็นเรโดทอสซาก็พยายามสู้ตายนะครับนะแต่เพียงแต่ว่า มันโอกาสที่จะเข้าไปจะจะ จะแจ้งมันไม่มีเพราะว่านิวคาสเซิลแม่งลงไปรับสิบเอ็ดตัวเลยอ่ะมันก็กลัวเราอ่ะถูกว่าแล้วเขาก็มามามารับอ่ะแล้วก็มาโต้อ่ะเห็นป่ะมันก็อย่างนั้นนะครับคาแบบเมื่อวานนี้สภาพคือเพิ่งฟื้นไข้หนึ่งวันนะ ใครที่ด่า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 นักเตะ เพิ่งฟื้นไข้หนึ่งวันในขณะที่ไคเบนเจซุสไม่สมบูรณ์ ก็เลยจะต้องเอาคลาฮาแวตลงมานะลูกโหม่งลูกนั้นก็โอ้โดนด่ากันหลับตาปีนะบอลโดนไหลโล่งๆคือจังหวะนั้นมันเป็นเสี้ยววินาทีแล้วก็ไปดูสีหน้าสีตาของคลาฮาแวตแล้วกันว่า เขามีความเสียดายขนาดไหนลูกนั้นน่ะไอเราไอเราว่าเสียดายอ่ะไอเราว่าโอ้ทางบ้านนะไงเขาแต่ตัวนักเตะที่เขาพลาดตรงนั้นน่ะเขาจะรู้สึกเสียดายและเสียใจ ขนาดไหน เห็นไหมจับภาพไปดูอ่ะ มองฟ้าแล้วก็แบบกัดฟันแล้วก็บ่นน่ะคือเขาเสียดายคือเขาควรจะทำได้ดีกว่านี้ไงซึ่งเราเข้าใจซึ่งก็ต้องพูดอีกอะว่ามันไม่ใช่วันของเราเมื่อวานนี้นะครับก็ก็ต้องยอมรับสภาพได้ส่วนที่เหลือลงมาก็พี่จินโก้ลงมาก็โดนเหลืองเลยนะพี่จอลงมาก็มีโอกาสที่จะ delay เกมได้พาสบอลได้อะไรในจังหวะช่วงครึ่งหลังถือว่ามีโอกาสหลายครั้งเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า มันยังไม่ได้กาเบรียลเจซุสก็ลงมาพยายามทำเกมนะแต่ในที่สุดมันก็ไม่ได้ก็ต้องยอมรับนะก็ยอมรับผลเสมอไปผมถือว่านักเตะเราแม่งทำเต็มที่แล้ว สำหรับผมนะเออมาผมทำเต็มที่แล้วมาดูบทวิเคราะห์ บทวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกเลยบอกว่า พี่ต้าให้สัมภาษณ์และพี่ต้าให้สัมภาษณ์นะครับผมว่าบทสัมภาษณ์ของพี่ต้าเนี่ยน่าจะเป็นการสื่อสารอะไรบางอย่าง ไปที่บอร์ดบริหาร ตัวผมคิดนะ เมื่อวานนี้ได้คุยแลกทัศนคติกับแอดมินออยเขาบอกว่าพี่ต้าสัมภาษณ์ช็อตเดี๋ยวผมจะบอกว่าช็อตคืออะไร ผมว่าเขาส่งสื่อสาร message อะไรบางอย่างก็คือเขาพูดถึงบอกว่า ทั้งสองทีมมีโอกาสพอๆกัน แต่นิวคาสเซิล มีอะไร บางอย่างที่เราไม่มี นึกออกไหม โอกาสมีพอๆกันแต่นิวคาสเซิลมีบางสิ่งบางอย่างในขณะที่เราไม่มี โอ้โหพี่ต้าผมว่าพี่ต้าส่ง message ไปถึงบอร์ดบริหารเลย ถูกไหม แน่ๆเลยนะครับแล้วก็ชื่นชมตัวอีซักนะบอกโอ้โหชื่นชมอีซักว่า มีส่วนกับสองประตูที่เกิดขึ้นครับมันเป็นสองครั้งที่เขาอยู่ในกรอบเขตโทษและได้บอลนี่คือคุณภาพที่เขามีและสร้างความแตกต่างระหว่างเรา คุณว่าพี่ต้าพูดถึงบอร์ดไหมอะ <laughs> จับใจความดีๆนะพูดถึงบอร์ดนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับ เข้าใจใน เข้าใจในพวกเราก่อนพวกเราก็เฮ้ยเฮ้ยมันต้องหน้าแล้วมันต้องหน้าแล้วผมว่าตัวโค้ชเองก็รู้แหละ ตัวโค้ชเองก็รู้ถูกไหมว่าเฮ้ยยังไงมันก็ต้องมีใครสักคนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นวิงมาช่วยอ่าในอุยานที่บุกโยสก้าไม่อยู่ต้องมีหน้าคมๆเข้ามาอันนี้พวกเรารู้แล้วคุณคิดว่าพี่ต้ารู้ไหม พี่ต้าก็ต้องรู้แต่พี่ต้าไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินนะเว้ย <laughs> ว้าว พี่ต้าไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดู นะเงื่อนไขมันหลายอย่างหนึ่งเลย บรรดาบรรดาผู้เล่นที่เราต้องการตอนนี้ราคาสูงลิบๆเลยเพราะอะไรถ้ามันเป็นการย้ายมันเป็นการย้ายระหว่างครึ่งฤดูกาลมาแบบครึ่งครึ่งกลางๆถ้ายอมปล่อยมาแสดงว่าเขาก็ต้องจะต้องต้องตั้งราคาไว้สูงอ่ะ ถูกไหม และ มันจะต้องทำให้เคลียร์ชัดเรื่องกฎการเงินด้วยซึ่งเราไม่รู้ว่า เนื้อแท้จริงๆในระบบบัญชีของเราตอนนี้ มันเป็นยังไง นะ เชื่อเหอะ ถ้าเราไปจิ้มที่ใครเขาโกงราคาแน่นอนโกงแน่ๆ อยู่ที่เราเอาไหมอย่างอีซักบอยที่ผมบอกอะร้อยห้าสิบล้านอะ หลายคนบอกเอาเลย ถามผมผมก็เอาเลยเพียงแต่ว่า มันจะได้ดั่งใจเหมือนอย่างที่พวกเราคิดไหมนี่แหละจะได้ดั่งใจเหมือนอย่างที่พวกเราคิดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะตัวโค้ชอะผมว่าพี่ต้าอยากได้ไม่งั้นเขาไม่พูดออกมาแบบนี้หรอกใช่เปล่าชมอีซักให้เห็นเลยกับสื่อเลยอะนะเพราะนั้นก็ ก็ก็ต้องก็ต้องยอมรับยอมรับในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้พี่ต้าโฟกัสอย่างเดียวคือโฟกัสนักเตะที่มีอยู่ โฟกัสนักเตะที่มีอยู่ว่ากูจะทำยังไงเนี่ยให้นักเตะที่มันมีอยู่ตรงเนี้ยสมบูรณ์ที่สุด หรือว่าสมบูรณ์ที่สุด เล่นให้เข้าระบบที่สุดทดแทนกับนักเตะที่ไม่อยู่ให้มากที่สุด นี่แหละครับคือสิ่งที่เขาทำซึ่งผมว่ามันเป็นภาระมันเป็นอะไรที่หนักหนามันมากมาย หลายคนก็บอกมันก็ต้องทำตามหน้าที่แหละเพราะว่ากินเงินเดือนสโมสรก็ถูกไง ถูกไง แต่พวกเราในฐานะที่แบบวิพากษ์วิจารณ์มันก็ทำวิจารณ์แบบตามผมไม่รู้บอกไงวิจารณ์ตามกระแสหรือวิจารณ์ตามข้อมูลที่เราได้รับที่ถูกต้อง อยากให้พี่น้องได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง นะครับก็คงจะ ได้ประมาณเนี้ยนะก็คืออย่างที่บอกอ่ะโดยเฉพาะเมื่อวานเรื่องของฟุตบอลเนี่ยนักข่าวก็เสี้ยมไม่เสี้ยมนักข่าวก็ถามความจริงไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่าเอามาตัดกันเล่นเองเขาไม่ได้แก้ตัวไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้นก็ ต้องยอมรับด้วยเพราะหลังสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเขาก็ชื่นชมนิวคาสเซิลเห็นไหมเราเป็นผู้แพ้ที่ดีชื่นชมนิวคาสเซิลด้วยก็บอกวินัยเกมรับดีมากๆและความอันตรายในแดนหน้าเขาก็มีและอีกอย่างหนึ่งเขาก็ชื่นชมนักเตะด้วยด้วยสภาพที่ทีมเป็นแบบนี้แต่นักเตะพวกเรารวมใจกันสู้อย่างนี้ รอบรองชนะเลิศมันไม่ได้แข่งนัดเดียวพี่ต้าบอก รอบรองชนะเลิศไม่ได้แข่งนัดเดียวเรายังมีนัดที่สองซึ่งถ้าถามผมสู้ตายเว้ย ถูกป่ะสู้ตายด้วยไม่ไปนึกก่อนด้วยว่าโหเราเราเล่นในบ้านเราโดน สองศูนย์ ไปเล่นบ้านเขาเราคงแพ้แล้ว <laughs> คือคิดไปแล้วทำนายผลล่วงหน้าไปแล้วถึงบอกไงถ้าเผื่อเราพลิกชนะเข้ารอบได้อย่ามาแอบดีใจให้เห็นนะเว้ย <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับก็คงได้พักกันหลายวัน วันนี้วันอะไรพฤหัสศุกร์เสาร์ได้พักอีกสามวันนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ นะวันอาทิตย์ก็เป็นศึกใหญ่เป็นศึกสำคัญที่ เราจะต้องส่งแรงใจไปเยอะๆเลยในการที่เราเจอกับแมนยูนะถ้าเจอแมนยูในช่วงของเอริกเทนฮากเนี่ยจะยิ้มหวานเลยแต่ว่าพอมีพอเป็นเอโมริมซึ่งเขาก็เคยบุกมาแพ้เรา สองศูนย์ แต่สภาพทีมตอนนั้นเราไม่เป็นอย่างนี้ของเขากำลังดีวันดีคืนด้วยนะครับเพราะนั้นก็น่าจะเป็นอะไรที่สนุกและอย่างหนึ่งเขาเป็นแชมป์เก่านะ <laughs> เขาเป็นแชมป์เก่านะครับก็เดี๋ยวตามอัปเดตกันสามวันนะครับแล้วก็ เรื่องของ ใครบ้างที่อยู่ใน list ที่พี่ต้าอยากได้มีรายละเอียดไปแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันซึ่งเป็นรายละเอียดที่เป็นข้อมูลค่อนข้างที่จะ ตรงเลยทีเดียวนะครับก็คงประมาณนี้นะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ ช่วยกันสนับสนุน นะพี่น้องพี่น้องที่มาเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับTeeHuayด้วยนะครับในการ ผมปักลิงก์เข้าไปในช่องเพิ่มเติมข้างล่างแล้วนะครับวีระอมูเลตสิบสี่นะครับในแอปม่วง แอล แอล แอปม่วงเข้าไปเยี่ยมชมนะครับไปกดดูถือว่าเป็นการสนับสนุนกันละกันนะครับพี่เขาสนับสนุนช่องก็พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องก็ช่วยกันสนับสนุนช่วยไปกดเข้าไปดูก่อนนะจะเจอของถูกใจไหมเจออะไรไหมเข้าไปดูนิดนึงถือว่าช่วยๆกันยามนี้ถ้าเผื่อพวกเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเราถูกป่ะเออยิ่งเราเป็นแฟนปืนใหญ่กันด้วยนะครับไปส่องๆดูอาจจะเจออะไรที่ถูกใจนะนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวที่ฮวยก็เดี๋ยวมีจังหวะก็จะเข้าไปส่องให้รายละเอียดให้มันมากกว่านี้หน่อยเผื่อมีอะไรมา <laughs> นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับวีระอมูเลตสิบสี่ครับสปอนเซอร์หลักซึ่งเป็นร้านจำให้เช่าวัตถุมงคลนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็รวมถึง มือแก้วคลาสสิกของTeeHuayด้วยนะครับหนึ่งกล่องสามร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยกรัมพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับส่งทั่วไทยถ้าเป็นแพ็กเกจสามกล่องขึ้นไปก็กล่องละสามร้อยบาทส่งทั่วไทยเช่นเดียวกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับฝากดูคลิปกันยาวๆคลิปไหนที่ยังไม่ได้ดู ก็ช่วยกลับไปดูหน่อยหลายท่านบอกผมทำใจมากเลยกว่าจะไปดูก็เข้าใจเข้าใจ เวลาบอลแพ้เป็นอย่างนี้แหละพวกเราเป็นมนุษย์ผมเข้าใจโกรธโลภหลงรักเกลียดเสียใจดีใจมันมีหมดนะแต่ว่าอยู่กับความจริงแล้วก็ให้เสพข่าวสารที่เป็นจริงอย่าไปเสพข่าวสาร ตามกระแสเพราะนั้นท่านจะตกเป็นทาสอารมณ์แน่นอนนะครับก็คงประมาณนี้นะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ <laughs>